ที่เมกาบางนา 17 พฤศจิ 63 โอเค ได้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  มา จัดไป เหมือนเดิม ใกล้ขวบหนึ่งก็ยังกินพิชชี่เหมือนเดิม
นี่9 โลจะครึ่งแล้ว
เหรอ
9 โล 4
จริงเหรอ
ชั่งเมื่อเช้า โอ้โอ้โอ้ทำไม
อะไรลูกเอาอะไร
หนูจะเอาอะไร
เอาอะไร
เจ้าอะไร ไม่กินช้อนเหรอ
อะไร อ๋อจะปิด อ๋อไม่ต้องปิดลูกยังไม่ได้เลิกกิน อ้ำก่อน ไม่เป็นไรลูกตกช่างมัน เราต้องลอง เราต้องจัดคำแรกให้ได้ก่อน จะปิดเหรอลูก พ่อถือได้ไหม เขาจะปิด ต้องจัดคำแรกให้ได้ก่อน
หน้าเป็นไง
เขาก็ชินอยู่แล้วเขา กินบ่อย